สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนอสวยๆคันนะครับ อันนี้เป็นรถ เชฟโรเลตครูซนะครับ คันนี้เข้ามาที่ร้านนี่ก็มาทำหุ้มเบาะนะฮะที่เห็นนี่คือหุ้มเบาะเราทำแบบสวมนะครับ สวมทับของเดิม มองด้วยสายตานะครับ ผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกว่านี่คือตัวสวม ผมถ่ายให้ดูนะครับ ด้านหน้า แล้วก็ถ่ายให้ดูด้านหลัง นะครับ นี่คือด้านหลัง นะฮะตรงเท้าแขนก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ เราทำตรงรุ่นนะฮะ แล้วผมถ่ายให้ดูข้างหน้านี่นะครับทำกระเป๋าสองข้างซ้ายฝา นะครับทำ สวมทับไปของเดิมนะฮะ เชฟโรเลตครูซตัวนี้นะครับ ชอบสีไหนนี่เราสามารถเลือกสีได้ แต่คันนี้เจ้าของรถก็ชอบสีดำนะครับ แล้วก็ทำปูพื้น นะฮะสีแดง ปูพื้นนี่เป็นปูพื้น 5D นะครับ ผมถ่ายให้ดูนี่นะฮะตรงนี้ด้านกันสึกด้านคนขับนะครับนะฮะแล้วก็ เต็มพื้นที่เลยนะครับ สวยๆเลยสีแดงนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเบาะสีดำ นะฮะ เป็นเชฟโรเลตครูซนะครับ ชอบสีไหนนี่มา ถูกใจนะฮะรอรับกันได้เลยนะครับ ร้านลาดพร้าว 124 ซอยย่อยซอย 9 นะครับ หรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้ที่เบอร์ 0809950637 0809950637 ขอขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ